อ่านะครับในการคูณเอกเอาเอกนามคูณกับพหุนามนะครับก็คือ เราจะทำทีละก้อนทีละก้อนไปเรื่อยนะครับจนกว่าจะครบหมดทุกก้อนที่เรามีนะฮะ ตรงนี้ อย่างเช่น ข้อหนึ่งที่เราได้มานะครับบอกว่า x คูณกับ พิมพ์ไม่พิมพ์ x คูณกับ x ลบห้า ไม่ใช่ x ลบหนึ่ง นะครับตรงนี้วิธีการทำเลยก็คือเราจะทำการคูณทีละตัวเข้าไปคูณ คูณตัวไหนคูณด้วยตัว x ไงนะครับตัวที่อยู่ข้างหน้าตัวเอกนามเนี่ยตัวเดียวเนี่ยคูณเข้าไปทีละตัวทีละตัวเข้าไปในแต่ละก้อนที่มันมีซึ่งตัวนี้มันมีอยู่ทั้งหมดสองก้อนครับก้อนที่หนึ่งคือ x ตัวข้างหน้านี้อีกก้อนหนึ่งคือ ลบหนึ่งตัวข้างหลังนี้ครับกั้นด้วยเครื่องหมายลบนะครับใส่เครื่องหมายเท่ากับไปก่อนเลยครับ ที่วางมาว่า อ่า ใส่เครื่องหมายลบไว้ก่อนเลยนะครับเพราะว่ามันกั้นด้วยเครื่องหมายลบในตัวนี้เนาะข้างในวงเล็บนะฮะจากนั้นเราจะทำการคูณด้วย x เข้าไปครับทั้งสองตัว อ่ะคูณ x เข้าไปทั้งสองตัวนะครับตัวที่ตัวแรกที่เราคูณคือคูณเข้าไปในก้อนที่หนึ่งคือตัวนี้ x คูณ x นะครับ ได้เท่าไหร่เดี๋ยวค่อยค้นเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยคิดนะฮะต่อไป ลบหนึ่งคูณกับ x นะครับก็คือ x คูณกับลบหนึ่งนั่นแหละ เดียวกันนะครับ อย่างนี้เนาะ เครื่องหมายคูณกับ x มันเหมือนกันนะครับฉะนั้นเราจะใช้ไอจุดโดยการแทนคำว่าตัวคูณนะครับอันนี้เป็นสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์เนาะ ต่อไปนะครับ x คูณ x จะได้เท่ากับ x กำลัง สอง x ฐานเดียวกันคูณกันเอาชี้เลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับแล้วก็ลบกับ x คูณลบหนึ่งนะครับ x คูณหนึ่งเนาะลบออกมาเรามาละจะได้เป็นเลข x คูณหนึ่งนั่นแหละ มาเตอร์ อุ้ย x คูณหนึ่งก็เท่ากับ x แล้วก็ตามคูณหนึ่งจะเท่ากับตัวเองนะครับฉะนั้นคำตอบของเราที่ได้ก็คือ x กำลังสองลบกับ x ตอบแค่นี้จบแล้ว การบ้านที่ครูให้ไปง่ายมากครับ ทำไหม ได้ทำกันไหม ง่ายแต่ไม่ทำนะฮะ ต่อไป ต่อไป สิบ x บวกเก้า คูณ สอง x นะฮะข้อนี้นะก็คือสิบ x อืมอืม สิบ x บวกเก้า คูณกับสอง x แบบนี้เนาะวิธีการก็คือเราจะคูณเข้าไปในวงเล็บทีละตัวทีละตัวก็คือคูณด้วยก้อนข้างหน้าก็แล้วก็ข้างหลังมันก็ด้วยเครื่องหมาย เครื่องหมายนะครับ ก็ด้วยเครื่องหมายบวกเนาะเราก็เอาบวกมาวางไว้ก่อนเลยนะครับจากนั้นเอาลบเอา สอง x ตัวเนี้ยคูณเข้าไปในวงเล็บทุกตัว ทีละตัวทีละตัวนะครับ สอง x คูณกับ สิบ x วิธีการคูณเอกนามก็คือเอาตัวสัมประสิทธิ์มาคูณกันก่อนครับสัมประสิทธิ์ก็คือตัวเลข เอามาคูณกันเลยนะสิบคูณสองก็เท่ากับ อ่ายังไม่เท่ากับเดี๋ยวเรา ตั้งไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวคนที่เรียนหลังเนี่ยอ่ะสิบ คูณกับ สองนะครับ แล้วก็ ตัวแปรมาคูณกันก็คือ x คูณกับ x แบบนี้นะฮะ บวกกับ สอง x คูณกับเก้าก็คือเก้า คูณกับ สอง x นี่เนาะ ตรงนี้เนี่ย อ่ะ ตรงนี้นะครับครูจัดรูปไว้เลยนะก็คือเอาตัวสัมประสิทธิ์มาคูณกันเลยแล้วก็ x มาคูณกันเลยนะครับเนาะจะได้ทำได้ง่ายครับ อ่ะ จากนั้นเอาสิบกับสองคูณกัน สิบกับสองคูณกันได้เท่าไหร่เอ่ย สิบกับสองสองสิบยี่สิบยี่สิบอ่า x คูณ x ก็ได้เท่ากับ x ยกกำลังสอง นี่เนาะ บวกกับเก้าคูณสอง เก้า สอง สิบแปด เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด สิบแปด x เสร็จละ นะครับตัวนี้ x ยกกำลังสองตัวนี้ x x เฉยๆนะครับบวกกันไม่ได้จบละตอบแค่นี้ โอเคเนาะอันนี้เป็นการลืมนะครับหรือทบทวนในเรื่องที่เลยเคยเรียนมาแล้วนะครับในชั่วโมงที่แล้วตอนนี้ <coughs> เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็คือพหุนามคูณพหุนามอ๋อ พหุนามคูณพหุนามยกตัวอย่างเช่น เอาตัวอย่างง่ายๆก่อน x บวก สี่ คูณกับ x ลบ สาม วิธีการคูณนะครับเราจะคูณเข้าไปด้วยตัวหน้าตัวแรกก่อน อ่าตัวหน้าตัวแรกก่อนคือตัวนี้ เราเอาตัว x ตัวนี้นะครับตัวหน้าข้างหน้าตัวนี้นะ ตัวหน้าตัวนี้นะครับคูณเข้าไปทีละตัว เหมือนกับเอกนามคูณกับเอกพหุนามนะครับคูณเข้าไปจนครบกว่าจะครบทุกจนกว่าจะครบทุกตัว เนาะจากนั้นนะครับเราก็จะเอาตัวที่สอง คูณเข้าไปอีกทีหนึ่งทีละตัว ทีละตัว จนกว่าจะครบทุกตัวนะครับซึ่งตัวนี้มีแค่สองตัวกับคูณกับสองตัวเนาะฉะนั้นก็ง่ายๆเดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะครับวิธีการเราจะได้ออกมาเป็น อืม อ่า x ตัวหน้าตัวหน้าครับตัวนี้ครับตัวนี้นะครับตัวที่หนึ่งนะ x คูณกับ x จะได้เป็นเท่ากับ อะไรอ่ะ x คูณกับ x นะครับต่อไป การด้วยเครื่องหมายอะไรนะ ลบใช่ไหม ต่อไปเอา x มาคูณกับสามนะครับ x คูณสามเท่ากับ สาม คูณ x แบบนี้ ได้เนาะต่อไปนะครับเอาตัวข้างหลังนะครับกั้นด้วยเครื่องหมายอะไรนะ บวกใช่ไหมบวกคูณบวกก็กลายเป็นบวกเหมือนเดิมครับเป็นบวกนะฮะสี่คูณ x ก็เท่ากับ สี่ คูณ x นะครับจากนั้นสุดท้ายเลยคือสี่คูณสาม สี่คูณสามได้เท่ากับ อย่างไรเท่ากับเถอะเอาตั้งไว้ก่อนสี่คูณสาม นะครับกั้นด้วยเครื่องหมายอะไรนะ ลบเนาะบวกคูณตัวนี้เป็นบวกนะครับคูณเข้าไปในลบก็กลายเป็นลบเหมือนเดิม อ่า จากนั้นก็ทำทำให้เป็นรูปสำเร็จนะครับสำเร็จแต่ละรูปเลยนะครับ x คูณ x ก็ได้เป็น x กำลัง สองนะครับลบกับสามคูณ x ก็กลายเป็นลบสาม x นะฮะ สี่ x สี่คูณ x ก็กลายเป็น สี่ x เนาะจากนั้น สี่คูณสามเท่ากับสิบสอง แบบนี้นะครับ จะได้คำตอบเป็น x ยกกำลังสองนะครับต่อตัวนี้ มันเป็น x เหมือนกัน x กำลังหนึ่งเหมือนกันทั้งสองตัวเลยนะครับเราก็จะทำการ บวกหรือลบกันให้เสร็จสำเร็จนะครับตัวนี้ก็คือเอาลบสามตั้งบวกกับลบสี่บวกกับสี่อ่าลบสามตั้งบวกสี่ ผลลัพธ์เท่ากับเท่าไหร่ครับ ลองคิดในทำนอง การเงินด้วยกันนะครับเป็นลบนะครับลบก็คือเป็นหนี้หนี้ทั้งหมดหนี้ทั้งหมดสามล้านนะครับแล้วถูกหวยมาได้ตังมาสี่ล้าน นะครับ อย่ารักหนี้เราเอาเงินไปคืนหนี้ซะเราจะเหลือเงินเท่าไหร่ จะเหลือเงินเหลือหนี้ถ้าเหลือเงินก็เป็นบวกถ้าเหลือหนี้ก็เป็นลบแค่นั้นเองนะครับวิธีการคิดเนาะฉะนั้นตัวนี้ลบสามบวกสี่ก็เหลือเท่ากับหนึ่งซึ่งสี่เนี่ยเป็นบวกเนี่ยมันมีค่ามากกว่าก็จะเป็นบวกนั่นเองนะครับหนึ่งคูณกับ x หรือกับ x เฉยๆก็ได้ ไม่ผิดนะครับต่อไปลบกับสิบสอง เสร็จแล้ว ครับเสร็จแล้ว ตรงนี้เสร็จแล้ว ถ้าเขียนสวยๆก็คือลบหนึ่งออกไปนะหนึ่งคูณกับอะไรก็ได้กับตัวมันเอง ก็กลายเป็นสมการสมการกำลังสองนะครับที่เราจะเรียนในเรื่องต่อไปเนาะ เรื่องต่อไปเทอมเทอมสองกุนอ่ะ อ่ะ ลองอีกข้อหนึ่งไหม อีกสักตัวอย่างนึงเนาะ อืม ว่ากันด้วยเรื่องของ สองวงเล็บคูณกันนี่แหละ ถ้าหากว่าเป็น x x ลบ แปดกับ x บวกแปดคูณกันแบบนี้แล้วกันนะครับ ไม่เอา อันนี้ก่อน ถ้าเป็น x ลบแปดยกกำลังสองล่ะ ทำยังไงเอ่ย นะครับ ถ้าเป็น x ลบแปดกำลังสองนะวิธีการนะครับก็คือเรา เรียนรู้มาแล้วว่า อะไรก็ตามที่ยกกำลังสองหมายความว่ามันทั้งหมดนั้น เหมือนกันมาคูณกัน ครับ ก็คือตัวนี้เป็น x ลบแปดก็คือเอา x ลบแปดเนี่ยมาคูณกันสองตัวนะครับ จะได้เท่ากับ กำลังสองเนาะแล้วก็จัดรูปใหม่ๆเอ้ยเขียนใหม่ๆนะครับในแบบที่เราถนัดในการทำนะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ครับซึ่งวิธีการเราจะเอา x ตัวหน้าตัวแรกตัวนี้นะครับ คูณเข้าไปในวงเล็บข้างหลัง เจอตัวก่อน x คูณกับ x ตัวนี้จะได้ไปเท่ากับ x ยกกำลังสองนั่นเองนะครับแล้วก็จากนั้นเอา x ตัวนี้ มาคูณกับ x ตัวข้างหลัง ครับเช่นครับ ตัวข้างหลังนะครับ x คูณกับลบแปดก็ได้เท่ากับลบ แปด x เนาะจากนั้นนะครับเอา ลบแปดตัวข้างหลังนี้ไปคูณบ้าง อ่าลบแปดคูณกับ x ก็เท่ากับ ลบ แปด x เพราะว่าลบคูณบวกเป็นลบครับจากนั้นนะครับเอาตัวข้างหลังคูณข้างหลังบ้าง ตัวนี้ก็ได้เป็น ลบลบอ่าลบคูณลบก็จะกลายเป็นบวกละ บวกแปดคูณแปดเท่ากับหกสิบ สี่ เนาะจากนั้นมันมี x ตัวเหมือนเหมือนกันเลยครับหนึ่งตัวจากนั้นเราก็ทำให้สำเร็จเลยนะครับทำเสร็จเป็นรูป อ่าง่ายครับ ไปได้คำตอบก็คือ คำตอบก็คือ x ยกกำลังสอง ลบสิบหก x นะครับแล้วก็บวกกับ หกสิบสี่ตอบแค่นี้เลย ยากไหม ทำได้ไหม ถ้าไม่เข้าใจไงมาถามครูได้นะครับ ถ้าถามตอนนี้เลยก็ได้นะครับครูอยากให้ถาม ครูอยากให้ถามจริงๆครูชอบให้คนถามครับ ถามในเรื่องที่สงสัย หรือว่าตอนนี้ยังไม่รู้ว่าตัวเองทำได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย ก็ไม่เป็นไรนะครับเราค่อยๆทำ อ่าเดี๋ยว เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจนะครับเราลองเอา อีกตัวอย่างหนึ่งแล้วกันเอาสอง พหุนามสองตัวกับพหุนามสามตัวมาคูณกันดูนะครับ จะได้เป็นแบบนี้ อืม อืม ตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่าง x ลบ x ลบสามนะครับ คูณกับ x ลบสามคูณกับ x ยกกำลังสอง บวก สอง x ลบ ห้า ครับคำตอบที่ได้ก็คือ วิธีการเหมือนเดิมเลยครับก็คือตัวนี้มีสองก้อนใช่ไหม เอาข้างในแหละมาคูณนะครับจะได้ง่ายๆเนาะ แต่ว่าใครจะสลับสลับตำแหน่งก็ได้นะ อ่ะวิธีการเลยนะครับก็คือเอาตัวแรกคูณเข้าไปตัวแรกตัวเนี้ย x เฉยๆเนี่ยคูณเข้าไปใน x กำลังสองก่อนนะครับก็คือคูณตัวแรกมันมี ทั้งหมดสามก้อนเนาะก็คือก้อนที่หนึ่งก็คือ x ตัวนี้ x กำลังสองตัวที่สองก็คือ สอง x แล้วก็ตัวที่สามก็คือลบห้าตัวนี้นะครับคูณเข้าไปทีละก้อนทีละก้อนทีละก้อน นะครับเมื่อคูณเข้าไปแล้วปุ๊บก็จะได้ผลลัพธ์เป็นอย่างนี้ครับ เท่ากับ x คูณ x กำลังสองนะครับก็คือ x กำลังหนึ่งบวก x กำลังสองไปคูณกับ x กำลังสองก็ได้เป็น x กำลัง สาม เลขฐานเหมือนกันคูณกันเลขชี้กำลังมาบวกกันนะครับสองบวกหนึ่งเป็น สามนั่นเองนะฮะจากนั้นเอา x ไปคูณกับอุ้ย เป็นสีก่อนเป็นสีก่อน เอา x ไปคูณกับ สอง x ตัวนี้ นะครับจะได้ผลลัพธ์เท่ากับ บวกคูณบวกผลลัพธ์ก็เป็นบวกเหมือนเดิมเนาะ x คูณกับ x สอง x ตัวนี้ก็กลายเป็น สอง x ยกกำลังสองเอ้ามาจากไหนล่ะก็คือหนึ่งคูณกับสองนะครับผลลัพธ์เท่ากับสองไงมันเป็นสัมประสิทธิ์มาคูณกันก่อนครับแล้วก็วางไว้เนาะจากนั้นเอาตัวแปรมาคูณกันตัวแปรก็คือ x คูณกับ x x x ก็ได้เท่ากับ x กำลังสองไงนะครับ ก็ได้แล้วจากนั้น จากนั้นต่อไปเลยนะครับ เอา x ตัวข้างหน้าตรงนี้ไปคูณกับลบห้า อ่า ตัวนี้กลายเครื่องหมายเปลี่ยนละ ตัวนี้เป็นบวกนะครับ แต่ตัวนี้เป็นลบเนาะ x คูณลบห้าผลลัพธ์ก็คือลบนะครับ ลบอะไร ลบ หนึ่งคูณห้าก็เป็นห้า สามสิบคูณกันนะครับ ระวังไว้ แล้วก็ x ไม่มีตัวคูณอ้าวก็วางไว้สิ คูณไว้เฉยๆก็ได้เลยนะครับ ก็คือสองตัวนี้มันคูณกันอยู่นะครับ ค่าไว้ในรูปนี้เนาะ จากนั้น ตัวข้างข้างหน้าเสร็จหมดละครบทั้งสามก้อนละ ต่อไป ทำตัวข้างหลังบ้างครับ ตัวข้างหลังก็คือ ลบสามไปคูณครับ เราจะเอาทางทางลบสามเลยนะ จะได้ไม่งงเครื่องหมายนะครับ ลบสามคูณกับ x ตัวข้างหน้าตรงนี้ จะเท่ากับลบ สาม x กำลังสอง อุ้ยสลับมาจากไหน มันก็มาจาก ลบสองลบสามคูณกับหนึ่งนะครับ ก็ไปเข้าได้เท่ากับลบสามไปค่าคงที่ระวังไว้นะครับ จากนั้นตัวนี้ไม่มีตัวแปรเลยก็คือเอาไว้ที่เดิมนะครับ เท่าเดิมเลยเนาะ จากนั้นเอาลบสามต่อมาคูณกับตัวที่สอง ตัวต่อไปบ้าง ตัวที่สองก้อนที่สองครับ ก็ได้เป็นเท่ากับ ก้อนที่สองลบลบสองนะครับ จะได้เท่ากับ ลบสามคูณกับ สอง x ที่เป็นบวกนะครับคือหมายกลายเป็นลบแหละ บวกลบคูณบวกกลายเป็นลบนะครับถ้ายังจำได้นะลบสามสามคูณสองเป็น หก x เฉยๆนะครับ แล้วก็สุดท้าย สุดท้ายนะครับ ก็คือลบสามคูณกับ ลบห้า อ่า ตัวนี้ลบคูณกับลบ นะฮะผลลัพธ์เป็น บวกเนาะลบสามคูณห้าเท่ากับสิบ ห้า ไม่มี x ละ เพราะว่าอะไร เพราะว่าตัวนี้ก็ไม่มี ตัวนี้ก็ไม่มี ฉะนั้น x เลยไม่มีเลยนะครับ เสร็จหรือยังคำตอบ อ่า ลองดูดีนะ ตรงนี้มันจะมี มันจะมี x กำลังสองเหมือนกันนะครับ แล้วก็ มันจะมี x เฉยๆเหมือนกันนะครับ ทั้งสองตัวนี้เราต้องทำเอามารวมกันก่อนนะครับ ให้มันสำเร็จเนาะ ถ้ามันบวกได้บวก ถ้าลบได้ลบนะฮะ ถ้าลบไม่ได้ก็คาไว้ที่นั่นแหละนะฮะตัวนี้ลบได้นะฮะบวกได้ ฉะนั้นเราก็ทำเลยนะครับคำตอบของเราที่ได้สุดท้ายจะได้เป็นเท่ากับ x ยกกำลังสาม บวกกับ ลบ อ่า บวกกับลบอะตัวนี้ค่าบวกมีน้อยกว่าค่าลบ ไม่ใช่ค่าน้อยหรอก มันมีตัวเลขน้อยกว่านะครับ คือสองน้อยกว่าสามนะครับ แต่สามเป็นลบ ฉะนั้นติดลบแน่นอนเนาะ สองแต่ถ้าสามตั้งลบสองเหลือหนึ่ง นะครับหนึ่งอะไรหนึ่ง x กำลังสองไง ตัวแปรเท่าเดิมนะครับเพราะมันเหมือนกันเนาะเราถึงลบกันนะฮะต่อไป ตัว x เฉยๆอ่า x เฉยๆใส่ตัวแปรไว้ก่อนก็ได้ ลบห้าลบหก อ่าเราคิดดูยังทบทวนนะ ลบแล้ว ลบอีก กลายเป็นลบยิ่งกว่าเดิมนะครับลบห้าลบหกก็กลายเป็นลบ สิบ เอ็ด โอ้ อ่าก็คือเอาสรรพสิทธิ์มาทำกันนะครับตัวแปรเท่าเดิมเนาะสุดท้ายนะครับตัวข้างหลังไม่มีใคร ตัวเดียวได้แบบเว้ยนะครับเท่ากับสิบห้า อ่ะเสร็จหรือยังตัวนี้ไอ้นี่ x กำลังสามนะนี่ x กำลังสองนะนี่ x กำลังหนึ่งนะอุ้ยไม่มีตัวไหนเหมือนกันละฉะนั้นก็ตอบได้เลยครับคำตอบแค่นี้แหละ ยากไหม ยากไหม อืม จะบอกว่ายากก็ยากแต่ว่าไม่ยากก็ไม่ยากนะครับถ้าทำเป็นปุ๊บมันก็ง่ายเลยนะครับอันนี้เป็นพื้นฐานของ พื้นฐานอีกทีหนึ่งนะครับถ้าเราก็เราเรียนสายวิทย์ตรงนี้จะได้ใช้หมดเลยเนาะ สายศิลป์ได้ใช้ไหมใช้บ้างนะครับ ใช้บ้าง สายช่างได้ใช้ไหม ใช้ใช้ครับใช้บ้าง เป็นพื้นฐานเนาะ เรียนพวกนี้เราจะเอาไปใช้ไปใช้ในจริงชีวิตจริงๆเนี่ย แบบเป๊ะๆมันไม่มีนะครับแต่ฉะนั้นในชั่วโมงหน้าเราจะมาเรียนเรื่องของ เอา ไปใช้ในชีวิตประจำวันกันดีกว่านะครับแต่ก่อนเข้าเรื่องนั้นจะมีการหารก่อนเรื่องเลิก การหารพหุนามนะฮะ ก็เรียนนะวันนี้เราพอแค่นี้แหละนะครับวันนี้ครูรู้สึกว่าครูสอนยาวมากเลย <laughs> ดีไหม แต่ไม่ไม่ดีอ่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าพวกเธอไม่ตอบกูเลยครูเหมือนคนอยู่คุยอยู่คนเดียวอ่ะ เหมือนคนบ้าคุยกับคุยกับคอมอ่ะ น้อยใจว่ะ อ่ะงั้นวันนี้ มีการบ้านนิดนึงนะครับการบ้านก็คือ การบ้านครับอยู่หน้า หน้า สองร้อยแปดสิบแปดครับ แบบฝึกหัด แบบฝึกหัด ฝึกหัด หน้า สองร้อยแปดสิบแปด แบบฝึกหัด หกจุดสาม ขอไข่ ข้อ หนึ่งใหญ่ ทำ ข้อ สาม ห้า แล้วก็เจ็ด แล้วก็ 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 ข้อ สองใหญ่ ข้อ หนึ่ง สอง ทั้งหมดห้าข้อครับ อ่า แล้วก็ ส่งครูในตอนส่งสูตรนะครับเนาะ วันนี้ขอจบการสอนเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีทุกคนครับ ฮัลโหลพี่ ครับพี่ ว่าไงนะครับพี่เมื่อกี้ เออโอเคแล้วพี่ <laughs> พ่อพ่อตกลงตอนที่พ่อไม่รู้เรื่อง